มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จัดงานมหกรรมงานวิจัยส่วนภูมิภาคครั้งที่ สิบสาม Regional Research Expo สองพันยี่สิบห้า ในระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมวิชาอัตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ภายใต้แนวคิด สานพลังเครือข่าย พลังภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม การศึกษาและสิ่งแวดล้อม ด้วยงานวิจัยนวัตกรรม และเทคโนโลยีสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งมีกิจกรรมภายในงานอาทิเช่น การจัดนิทรรศการงานวิจัยจากเครือข่ายสถาบันการศึกษาของกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือกว่า สี่สิบ แห่ง ภายใต้ประเด็นการวิจัยทั้ง หก ประเด็น การยกระดับคุณภาพการศึกษา การจัดการและพัฒนาสิ่งแวดล้อม การยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิต การพัฒนาด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม การยกระดับและพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ภูมิปัญญาวัฒนธรรมสร้างสรรค์สู่การสร้างมูลค่าเพิ่ม การ สิบ หัวข้อ จากผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสถาบัน มีหัวข้อที่น่าสนใจดังนี้ การส่งเสริมสุขภาวะชุมชนในสังคมสูงวัย การประยุกต์ใช้ระบบ สมาร์ทซิตี้ กับพื้นที่เมืองและชุมชน การพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลเพื่อสร้างรายได้เพิ่มขึ้น เศรษฐกิจพอเพียงกับการประยุกต์ใช้จริงในชีวิตประจำวัน การพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนฐานทรัพยากรท้องถิ่น การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำแล้งและน้ำท่วม การจัดการอาหารปลอดภัยและความหลากหลายทางชีววิถี ภูมิปัญญาการละเล่นและประเพณีท้องถิ่นสู่การสร้างซอฟต์พาวเวอร์ การท่องเที่ยวกับการยกระดับรายได้ของประชากรในจังหวัด และการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคมสู่การแก้ไขความยากจน และในส่วนของกิจกรรมบนเวที มีการบรรยายพิเศษหัวข้อที่น่าสนใจ ดังนี้ เรียนดีมีความสุขมีรายได้ทำอย่างไร โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม แบบอย่างการพัฒนาเมืองหรือพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาควรเป็นอย่างไร วิทยากรโดย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชรินทร์มั่งคั่ง จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภชัยสิงห์ยบุตร จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุบลวรรณ หงส์วิทยากร จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อนาคตพื้นที่อีสานสู่ศูนย์กลางเศรษฐกิจอาเซียน โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิพนธ์พัวพงศกร สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย ที ดี อาร์ ไอ และตลาดสินค้าโดยชุมชนกว่า สี่สิบหก บูธ